คุณไล่คุณหนูออกจากบ้านแล้วตอนนี้ก็ให้ผมไปอยู่ที่นั่นพวกคุณเป็นอะไรกัน ทำทุกอย่างได้เพื่อสมบัติของคุณท่านเลยงั้นเหรอฮะ
ระวังปากด้วยรากู เราไม่อยากจะพานายไปที่นั่นสักหน่อย พ่อนายต่างหากที่โทรหาเรา เป็นเพราะพ่อนาย
มีอะไรเล่า ไม่ว่าพ่อทำอะไรลงไปพ่อก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของทุกคน
พอแล้วพ่อ
เออ
เพราะว่าความโลภของพ่อนั่นแหละที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้น ผมจะไม่ไปที่นั่นและไม่มีใครมาสั่งผมได้ แผนร้ายที่พวกคุณกำลังคิดเอาไว้ ก็เก็บเอาไว้ที่บ้านเถอะไม่ต้องมาหาผมถึงที่นี่ ไม่ต้องมาอธิบายอะไรให้ผมฟังทั้งนั้น ถ้ามีความละอายเหลืออยู่บ้าง ก็กลับไปซะ ไปจากที่นี่ซะตอนนี้เลย
ไปกันเถอะ
นี่ นี่ทำอะไรลงไปลากู แล้วพินัยกรรมคุณท่านเรา มันจะเป็นยังไงฮะ
พ่อคิดได้ยังไงว่าผมจะไปอยู่ที่คฤหาสน์นั่นน่ะ ฮะ คุณหนูโดนผมทำร้ายจิตใจ แล้วคุณหนูก็หนีผมไปจากที่นี่ จะทำอะไรก็ทำนะ แต่ผมไม่ไปที่นั่น ให้ตายก็ไม่ไป
ไม่รู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่ แต่ตอนนี้พวกนั้นน่ะกลับไปแล้วคุณจัสวานคุณจัสวาน คุณจัสวานจัสวานจัสวานรานาหยุดก่อนนะหยุดก่อนฟังก่อนไม่ต้องห่วงนะเออไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวผมจะกล่อมรากูเองเชื่อผม
ช่างหัวมันสิ มันไม่มีสมอง ไม่เห็นเหรอ เมื่อกี้มันหยามเราขนาดไหน ก่อนที่จะเรียกเรามาที่นี่ แล้วทำไมนายถึง ไม่ยอมตกลงกับลูกชายนายก่อนล่ะ
ผมผิดเอง
ช่างมันเถอะจัสวาน จะไปคาดหวังอะไรจากคนพวกนี้ล่ะ หลังจากนี้ เราจะหาทางออกของเราเอง
บาบูราม บอกเลยว่าพวกเรานะ หาทางได้สมบัติมาแน่เรามีแผนเป็นร้อยๆ แต่ว่าลูกเธอน่ะจะเป็นยังไง เพราะความหัวดื้อของลูกเธอ เธอทนเสียสมบัติ เป็นร้อยล้านได้เหรอ
เออ ร้อยล้านเลยเหรอ เป็นร้อยล้านเลยเหรอ โอ้ฉันจะเป็นลม อุ้มฉันหน่อยสิ
เสียใจด้วยนะ ความฝันที่จะได้อยู่บ้านหรูๆของเธอนะ มันจบลงแล้ว
อย่าอย่าพูดอย่างนั้น
จัสวาน ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ทางรากูต่างหาก ที่จะต้องเครียด เราไปล่ะ ลาก่อนค่ะ
รู้ไหมเงินขนาดนั้น มันถึงหลักร้อยล้านเลยนะ
รู้ไหมล่ะว่าเงินร้อยล้านมันมากแค่ไหน หืม
ร้อยล้านเลย นี่ลากูวันนี้แกจะต้องฟังพ่อพ่อไม่ยอมละ
คุณท่านไม่ได้ให้สมบัติไว้กับผม เพื่อให้ผมเอามาใช้ คุณท่านให้กับผม เพราะว่าเชื่อว่าผมปกป้องมันเอาไว้ได้ คุณท่านเชื่อใจผม เพราะว่าเขาไม่เชื่อใจคุณมาให้มากับจัสวาน ผมไม่มีสิทธิ์ในสมบัตินั่น และทุกคนที่นี่ก็ไม่มีสิทธิ์ เลิกฝันถึงเงินของคุณท่านได้แล้ว สมบัติทั้งหมดจะเป็นของคุณหนูคนเดียวเท่านั้น
อีบ้าไปแล้ว พ่อไม่เข้าใจแกจริงๆเลย ทำไม ทำไมในโลกนี้มีแค่ฉันที่ฉลาดงั้นเหรอ แกต้องการอะไร อยากให้เราลำบากไปตลอดชีวิตอย่างนั้นหรือไง เงินเป็นร้อยล้านเชียวนะทำไมแกถึงดื้อขนาดนี้
ถ้ามันเป็นของเราเราก็เสียดายได้ แต่มันไม่ใช่เราจะเสียดายทำไม
ทำไมมันจะไม่ใช่ของเราเหรอพี่ลากู ในพินัยกรรมมันก็เขียนว่าพี่เป็นเจ้าของครึ่งหนึ่งของสมบัติไม่ใช่เหรอท่านมอบสมบัติให้พี่แล้ว แล้วพี่ก็มีสิทธิ์ในสมบัตินั้นด้วยท่านอยากให้พี่ใช้มันนะ แล้วผมถามหน่อยว่าทำไมพี่ถึงอยากจะรักษาสมบัติอันนั้นเอาไว้ ทำไมถึงไม่ไปอยู่คฤหาสน์นั่นเหรอฮะพินัยกรรมก็กำหนดเอาไว้แล้วอ่ะพี่บอกมาหน่อยสิทำไมเหรอบอกมาได้ไหม
พี่วิเวกน่ะพูดถูกนะ คุณหนูน่ะเคยอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าเธอจำเป็นจะต้องทำตามพินัยกรรม แล้วพี่นั่นแหละที่ผิด ที่จะไปตบเธอเข้านะ พี่จะต้องเป็นคนแก้ไขเรื่องทั้งหมดนี้
และทางเดียวที่จะแก้ตัวได้ก็คือ ต้องไปอยู่คฤหาสน์นั่นซะ ไม่งั้นสมบัติทั้งหมดหลุดมือจากแกและคุณหนูแน่เลยจำไว้ คุณหนูชิวานนี้น่ะ จะไม่มีทางอภัยให้แกไปตลอด
ผมยอมรับว่าผมทำผิด ผมรู้สึกแย่เหมือนกันที่ทำแบบนั้นกับคุณหนู ผมถึงไปขอโทษคุณหนูไงล่ะแม่